สวัสดีค่ะ พบกันในวิชาภาษาไทยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 วันนี้คุณครูนะคะ จะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับวรรณคดีเรื่องกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับผู้แต่งนะคะก็คือเจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์ค่ะ หรือจะเรียกสั้นๆก็คือเจ้าฟ้ากุ้งนั่นเองค่ะ
สำหรับประวัติผู้แต่งค่ะ เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรชัยเชษฐ์สุริยวงศ์หรือเจ้าฟ้ากุ้งค่ะ เจ้าฟ้ากุ้งทรงเป็นพระโอรสองค์ที่หนึ่งในพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศกับกรมหลวงอภัยนุชิตพระมเหสีใหญ่หรือสมเด็จพระพันวษาใหญ่ค่ะ บทพระราชนิพนธ์ที่เจ้าฟ้ากุ้งได้พระราชนิพนธ์ขึ้นก็มีเพลงยาวบางบทค่ะ บทเห่เรื่องกากีสามตอน กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง พระมาลัยคำหลวง กาพย์เห่เรือและนันโทปนันทสูตรคำหลวงเป็นต้นค่ะ สำหรับจุดมุ่งหมายในการแต่งนะคะ ก็คือเพื่อความเพลิดเพลินในการชมธรรมชาติระหว่างการเดินทางไปพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีนั่นเอง โดยคำว่าธารทองแดงนะคะ เป็นชื่อของลำน้ำที่เขาพระพุทธบาทค่ะ ที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับพระพุทธบาทค่ะ อันเป็นที่รื่นรมด้วยธรรมชาตินั่นเองค่ะ สาระสำคัญของเรื่องนะคะ ตอนต้นก็จะกล่าวเกี่ยวกับกระบวนเสด็จค่ะ แล้วก็จะต่อด้วยการพรรณนาเกี่ยวกับสัตว์ป่า เกี่ยวกับนก เกี่ยวกับพันไม้ เกี่ยวกับลำธารแล้วก็ปลาค่ะ นอกจากนั้นก็มีความพรรณนาเกี่ยวกับความสนุกสนานด้วยนั่นเองค่ะ ลักษณะคำประพันธ์นะคะ ก็จะเรียกว่ากาพย์ห่อโคลงค่ะ โดยที่จะบทเริ่มต้นเนี่ยก็จะแต่งด้วยกาพย์ยานี11ค่ะ แล้วก็แต่งสลับกับโคลงสี่สุภาพอย่างน้อย1บทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฉันทลักษณ์ของคำประพันธ์กาพย์ห่อโคลงกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยกาพย์ยานี11ค่ะ รูปแบบฉันทลักษณ์ของกาพย์ยานี11ก็คือวรรคหน้าจะมี5คำและวรรคหลังมี6คำค่ะ 5 รวมกับ6ก็คือ11คำก็จะเรียกว่ากาพย์ยานี11นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ โคลงสี่สุภาพนะคะ ก็จะแต่งด้วยทั้งหมด4บาทค่ะ โดยที่จะมีการบังคับวรรณยุกต์เอก7โท4ค่ะ โดยโคลงสุภาพนี้นะคะ นักเรียนจะได้ไปเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ แต่ในม.2 นี้นักเรียนก็รู้รูปแบบคร่าวๆเบื้องต้นก่อนนะคะ ว่ามีลักษณะของ คำประพันธ์โคลงสี่สุภาพเป็นประมาณนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูคำประพันธ์บทแรกกันเลยค่ะ เที่ยวเล่นเป็นเกษมสุข แสนสิ่งสนุกปลุกใจหวัง เร่ร่ายผายผาดผัง หัวริกรื่นชื่นชมไพล สนุกเกษม เปรมหน้าเหลือบ ลืมหลัง แสนสนุกปลุกใจหวัง วิ่งรี่ เดินร่ายผายผันยัง ชายป่า หัวร่อรื่น ชื่นชี้ ส่องนิ้ว ชวนแล เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันก่อนค่ะ คำแรกคำว่า ผาดผังหมายถึงไปโดยเร็ว หัวริกรื่นหมายถึงการหัวเราะคิกคักนั่นเอง หอรออีหรีไม่โทรี่คำนี้นะคะจะเป็นรูปโทโทษของรออีรีไม้เอกรี่ค่ะคำว่าโทโทษค่ะเป็นคำที่จะต้องใช้ รูปโทไม้โทกำกับเสียงเดิมซึ่งแต่เดิมเนี่ยต้องใช้รูปเอกค่ะแต่ด้วยความที่ลักษณะของโคลงสี่สุภาพใช่ไหมคะคำประพันธ์จะต้องบังคับวรรณยุกต์ก็คือไม้เอก7ไม้โท4ก็เลยจะต้องมาใช้รูปโทค่ะแต่การออกเสียงก็ออกเสียงว่ารี่เหมือนเดิมค่ะคำนี้จะหมายถึงการเคลื่อนที่ไม่รีรอค่ะ ต่อไปผายผันคำนี้แปลว่าไปโดยเร็วค่ะ สองนิ้วหมายถึงการชี้นิ้วนั่นเองเดี๋ยวเรามาถอดคำประพันธ์ของบทนี้กันเลยก็หมายถึงการเที่ยวเล่นในครั้งนี้ค่ะช่างมีความสุขสนุกสนานเหลือเกินเดินอย่างรวดเร็วเข้าไปในป่าหัวเราะร่อต่อกระซิบกันอย่างสดชื่นรื่นเริงโดยการชี้ชวนให้ชมธรรมชาติต่างๆค่ะ บทต่อไปค่ะ เลียงผาอยู่ภูเขา หนวดพรายเพลา เขาแปล้ปลาย รูปร่างอย่างแพะหมาย ขนเหม็นสาบหยาบเหมือนกัน เลียงผา อยู่ผางพื้น ภูเขา หนวดผู้ดูเพลาเขา ไต่ท้าย รูปร่างอย่างแพะเอา มาเปรียบ ขนเหม็นสาบหยาบร้าย กลิ่นกล้าเหมือนกันเรามาดูคำศัพท์กันก่อนค่ะ พรายเพลาแปลว่า งามค่ะ แปลหมายถึงแบนราบ ปล่หมายถึงผายหรือการแบะออกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาถอดคำประพันธ์บทนี้กันเลย ก็หมายถึงเลียงผาเนี่ยจะอยู่บนภูเขาสูง ลักษณะของเลียงผาก็จะมีรูปร่างคล้ายกับแพะจะมีหนวดงามหนวดสวยงามนะคะ แล้วก็ ปลายเขาเนี่ยจะโค้งไปด้านหลังค่ะ ขนหยาบและค่อนข้างที่จะมีกลิ่นเหม็นสาบเหมือนกับแพะเลยค่ะ บทต่อไปเลยค่ะ กระจงกระจิตเตี้ย วิ่งเรี่ยเรี่ยน่าเอ็นดู เหมือนกวางอย่างตาหู มีเขี้ยวน้อยสร้อยแนมสอง กระจงกระจิตหน้าเอ็นดู เดินร่อยเรี่ยงามตรู กระจ้อย เหมือนกวางอย่างตาหู ตีนกีบ มีเขี้ยวขาวน้อยช้อย แนบข้าง เคียงสอง เรามาดูความหมายกันเลยค่ะ กระจิตหมายถึงตัวเล็กค่ะ หน้าคำนี้เป็นรูปโทโทษของนออานามไม้เอกหน้าค่ะ กระจ้อยหมายถึงเล็กน้อย เขี้ยวคำนี้เป็นรูปเอกโทโทษของขอเอียวอเขียวไม่โทเขี้ยวค่ะ รูปเอกโทษก็จะคล้ายๆกับรูปโทโทษก็คือ แต่เดิมก็คือต้องใช้ ไม้โทค่ะ แต่คือเราใช้ไม้เอก เพราะว่าจะต้องมีการบังคับวรรณยุกต์ เอก7โท4ตามฉันทลักษณ์ของโครงสี่สุภาพค่ะ ก็เลยจะต้องใช้ไม้เอก แต่ที่จริงแล้วก็อ่านออกเสียงคำว่าเขี้ยวไม้โทค่ะ ต่อไปค่ะ ช้อยคำนี้หมายถึงเล็กน้อยค่ะ เรามาถอดคำประพันธ์ ก็คือกระจงนะคะ เป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กค่ะ มองดูก็น่ารักน่าเอ็นดูมีตา มีหูแล้วก็มีตีนกีบเนี่ยเหมือนกวางค่ะ แล้วก็มีเขี้ยวน้อยๆค่ะ สีขาว2เขี้ยว แต่ว่ากระจงเนี่ยจะไม่มีเขาค่ะ เรามาดูบทต่อไปกันเลยค่ะ ฝูงลิงใหญ่น้อยกระจุ้ย ชะนีอุ่ยอุ้ยร้องหา ฝูงข้างวางพฤกษา ข้างโจรไล่ ไขว่ปลายยาง ฝูงลิงยวบยาบต้น พะวาหนา ฝูงชะนี มี่กู่หา เปล่าข้าง ฝูงข้างวางพฤกษา มาสู่ ครอกแครก ไล่ไขว่คว้าง โลดเลี้ยว โจรปลิว เรามาดูความหมายกันเลยค่ะ กระจุ้ยหมายถึงเล็กๆค่ะ ยวบยาบต้น หมายถึงอาการที่ลิงขย่มต้นไม้ขึ้นลง พะวาหมายถึงต้นมะม่วง และคำว่าครอกแครกหมายถึงเสียงขู่ของลิงค่ะ เรามาถอดคำประพันธ์บทนี้กันเลยค่ะ ก็หมายถึงฝูงลิงขย่มต้นมะม่วงอยู่ยวบยาบค่ะ ฝูงชะนีก็ร้องกู่หาคู่ของมัน ส่วนฝูงค่างก็กระโดดไปมาระหว่างต้นไม้ค่ะ ฝูงลิงก็ต่างพากันร้องขู่ตะคอก พร้อมทั้งกระโดดไล่ไขว่คว้ากันค่ะ บทต่อมาเลยค่ะ งูเขียวรัดตุ๊กแก ตุ๊กแกแก่ คางแข็งขยัน กัดงู งูยิ่งพัน อ้าปากง่วง ล้วงตับกิน งูเขียวแล เลื่อมพ่น พิษพลัน ตุ๊กแก คางแข็งขยัน คาบไว้ กัดงู งูเร่งพัน ขนดเครียด ปากอ้า งูจึงได้ ลากล้วง ตับกิน เรามาดูความหมายกันเลยค่ะ คำนี้นะคะเป็นรูปโทโทษของคำว่า เลื่อมค่ะ หมายถึงเป็นเงามัน คางแข็งขยัน หมายถึงการอ้าปากงับได้นานค่ะ ขนดเครียดนะคะ คำนี้แปลว่า รัดแน่นมากค่ะ เรามาถอดคำประพันธ์กันเลยค่ะ งูเขียวนะคะ ตัวเนี่ยลักษณะจะเป็นเงามันค่ะ แต่ว่าไม่มีพิษค่ะ ถูกตุ๊กแกคาบไว้ค่ะ ในขณะเดียวกัน งูเขียวก็รัดตุ๊กแกจนจะต้องร้องอ้าปากค่ะ แล้วก็งูเขียวเนี่ยก็เข้าไปในตับค่ะ เพื่อล้วงตับตุ๊กแกเนี่ยกินเป็นอาหารนั่นเองค่ะ มาดูบทต่อไปกันเลยค่ะ ยูงทอง ย่องเยื้องย่าง รำรางชาง ช่างฝ้ายหาง ปากงอน อ่อนสำอาง ช่างรำเล่น เต้นตามกัน ยูงทอง ย่องย่างเยื้อง รำฉวาง รายร่ายฝ้าย เฟื่องหาง เฉิดหน้า ปากงอน อ่อนสำอาง ลายเลิศ
รำเล่น เต้นงามง่า
ปีกป้อง เป็นเพลง เรามาดูคำศัพท์กันเลยค่ะ รางชางหมายถึงงาม สวยเด่น ฉวาง หมายถึง ขวาง รายร่ายฝ้ายเฟื่องหางนะคะ คำนี้หมายถึงกริยาของนกยูงค่ะ เวลารำแพนหางค่ะ ส่วนคำว่าง่านะคะคำนี้เป็นรูปโทโทษของคำว่า งออางาไม้เอกง่าค่ะจะหมายถึงการอ้าออกกางออกค่ะ เรามาถอดคำประพันธ์กันเลยค่ะก็หมายถึง นกยูงทองค่ะย่องเยื้องย่างก็คือกำลังค่อยๆเดินนั่นเองค่ะแล้วก็รำแพนหางค่ะเชิดหน้าขึ้น ก็จะเห็นปาก งอนค่ะ อ่อนช้อยก็แสดงอาการรำเล่นด้วยการยกปีกขึ้นป้องตามเพลงนั่นเองค่ะ บทต่อไปค่ะไก่ฟ้าอ้าสดแสง หัวสุกแดงแทงเดือยแนม ปีกหางต่างสีแกม สีแต้มต่างอย่างวาดเขียน ไก่ฟ้าหน้าก่ำกล้าปากแหลม หัวแดงแฝงเดือยแนมเนื่องแข้ง ปีกหางต่างสีแกมลายลวด ตัวด่างอย่างคนแกล้งแต่งแต้มขีดเขียน เรามาดูความหมายของคำศัพท์ในบทนี้ค่ะคำว่าก่ำนะคะหมายถึงสุกใสหรือเข้มจัดค่ะ บทนี้ถอดคำประพันธ์ได้ดังนี้ค่ะไก่ฟ้าหน้าสุกใสมีปากแหลมค่ะหัวมีสีแดงกำลังแทงเดือยขึ้นมา ปีกหางและลำตัวมีสีสันลวดลายที่งดงามเหมือนอย่างกับคนเนี่ยมาแต่งสีให้มันเลยค่ะ บทต่อไปค่ะบทนี้สระอูเยอะหน่อยนะคะมาอ่านพร้อมกันเลยดูหนู สู่รูงู งูสุดสู้หนูสู้งู หนูงู สู้ดูอยู่ รูปงูทู่หนูมูทู
ดูงู ขู่ฝูดฟู่
พลูพลู หนูสู่รูงูงู สุดสู้ งูสู้หนู หนูสู้งูอยู่ หนูรู้งูงูรู้ รูปทู่ มูทูอ้าวเมื่ออ่านจบแล้วเรามาดูความหมายกันเลยค่ะ คำนี้นะคะมูทูก็คือคำว่ามูทูนั่นเองค่ะหมายถึงป้านไม่แหลมค่ะ คำต่อไปค่ะคำนี้นะคะอ่านว่าฟู่ค่ะเป็นรูปโทโทษของคำว่าฟออูฟูไม้เอกฟู่ค่ะเป็นเสียงขู่นั่นเอง คำนี้ค่ะเป็นรูปโทโทษอีกเหมือนกันค่ะของคำว่าทู่ค่ะ หมายถึงไม่แหลมค่ะ ถอดคำประพันธ์ได้ดังนี้ค่ะก็คือ งูขู่หนูฟู่ฟู่ค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในรูงู งูก็จึงสู้กับหนูค่ะหนูก็สู้กับงู สัตว์ทั้งสองต่างก็รู้เชิงซึ่งกันและกันค่ะ บทต่อมาค่ะนกแก้วแจ้วเสียงใส คลอไคล้คู่หมู่สาลิกา นกตั้วผัวเมียคลา ฝ่าแขกเต้า เหล่าโนรี นกแก้วแจ้วรี่ร้องเร่หา ใกล้คู่หมู่สาลิกาแวดเคล้า นกตั้วผัวเมียมาสมสู่
สัตวา ฝ่าแขกเต้า
พวกพ้องโนรีในบทนี้นะคะผู้แต่งก็ได้พรรณนาถึงนกชนิดต่างๆเดี๋ยวเรามาดู ชนิดของนกในบทนี้กันเลยค่ะ
ในบทนี้นะคะก็จะมีนกสาลิกา นกแขกเต้า นกกระตั้ว นกสัตวา และนกโนรีค่ะ นกแขกเต้า นกกระตั้ว นกสัตวา และนกโนรีเป็นนกจำพวกเดียวกับนกแก้วค่ะ เดี๋ยวเรามาถอดคำประพันธ์บทนี้กันเลยค่ะ หมายถึงนกแก้วร้องแจ้วแจ้วเร่หาคู่โดยเข้าไปใกล้หมู่นกสาลิกาค่ะ ส่วนนกกระตั้วสองผัวเมียกำลังสมสู่กันอยู่ขณะที่นกสัตวาเนี่ยจะต้องฝ่านกแขกเต้านะคะ ไปหานกโนรีซึ่งเป็นพวกเดียวกันค่ะ
บทต่อไปเลยค่ะกระจายสยายสองนาง ผ้าสบายบางนางสีดา ห่อห้อยย้อยลงมาแต่ข้าไม้ใหญ่สูงงาม กระจายสยายคลี่สองนงพงา สบายบางนางสีดา ห่อห้อย ยื่นเลื้อยเฟื้อยลงมาโบยโบก แต่ข้าไม้ใหญ่น้อยแกว่งเยื้องไปมา ในคำประพันธ์บทนี้นะคะก็มีพันไม้อยู่ในนี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าคือพันไม้ชนิดไหนค่ะ เรามาดูกันที่ต้นแรกเลยที่อยู่ในคำประพันธ์ก็คือต้นช้องนางคลี่นั่นเองเด็กๆเคยเห็นต้นไม้พันธุ์นี้กันบ้างไหมคะเป็นพันธุ์เดียวกับต้นเฟิร์นนั่นเองลักษณะต้นก็จะมีสีเขียวแล้วก็ห้อยเลื้อยลงมาเป็นผู้ระยานั่นเองค่ะต่อไปต้นนี้ค่ะต้นสบายนางสีดานะคะก็เป็นต้นไม้ประเภทเดียวกับเฟิร์นเช่นเดียวกันค่ะก็จะโดดเด่นตรงที่ลักษณะของใบจะคล้ายๆแบบเป็นรูปพัดเนาะแล้วก็จะมีราคาค่อนข้างที่จะสูงเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างที่จะหายากค่ะ เรามาดูความหมายของคำในบทนี้กันเลยค่ะ ซ้องนางค่ะหมายถึงต้นช้องนางคลี่ที่คุณครูให้ดูรูปไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไปสบายบางนางสีดาก็หมายถึงต้นสบายนางสีดาค่ะ ค่าไม้ค่ะคำนี้หมายถึงง่ามไม้ที่แยกออกจากกันและคำว่านงพงาหมายถึงหญิงงามค่ะเรามาถอดคำประพันธ์กันเลยค่ะในบทนี้หมายถึงต้นช้องนางคลี่และต้นสบายนางสีดาค่ะต่างก็ยื่นเลื้อยห้อยลงมาค่ะเมื่อยามลมพัดก็จะแกว่งไปมาดูสวยงามยิ่งนักค่ะ เรามาดูที่บทต่อไปกันเลยค่ะหัวลิงหมากลางลิง ต้นลางลิง แลหูลิง ลิงไต่ กระไดลิง ลิงโลดขวาประสาลิง หัวลิง หมากเรียกไม้ลางลิง ลางลิง หูลิงลิง หล่อคู่ ลิงไต่กระไดลิง ลิงห่ม ลิงโลดฉวย ชมพู่ ฉีกคว้า ประสาลิง ในบทนี้นะคะก็มีการพรรณนาถึงต้นไม้อีกแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีต้นอะไรกันบ้างค่ะ เรามาเริ่มที่ต้นแรกก็คือต้นหูลิงนั่นเองลักษณะก็จะคล้ายๆกับหูของลิงค่ะ ต้นต่อมาต้นลางลิงกระไดลิงอันนี้เป็นพืชไม้เถาค่ะไม้เลื้อยนั่นเอง ต้นหมากลิงเป็น พันไม้ปาล์มชนิดหนึ่งค่ะ และต้นหัวลิงค่ะลองสังเกตลักษณะของผลมันก็จะคล้ายๆกับรูปทรงของหัวลิงนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูความหมายกันเลยค่ะ หัวลิงนะคะก็เป็นชื่อไม้เถาชนิดหนึ่งค่ะผลจะขนาดเล็กแล้วก็มีสันตรงกลางค่ะคล้ายๆกับหัวลิงค่ะ ต่อไปค่ะหมากลางลิงก็เป็นชื่อต้นปาล์มชนิดหนึ่งค่ะ ส่วนต้นลางลิงกระไดลิงก็เป็นชื่อไม้เถาชนิดหนึ่งค่ะไม้เลื้อยนั่นเองต่อไปหูลิงก็เป็นชื่อของพันไม้ชนิดหนึ่งลักษณะก็จะคล้ายๆหูลิงค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะ อ่านว่าคู่ค่ะเป็นรูปโทโทษของคำว่า คออูคูไม้เอกคู่นั่นเอง ต่อไปคำว่าห่มหมายถึงขย่มค่ะ และคำนี้อ่านว่าชมพู่ค่ะเป็นรูปโทโทษของคำว่าชมพู่ที่ใช้พอพานสระอูไม้เอกนั่นเองค่ะ เรามาถอดคำประพันธ์กันเลยค่ะก็หมายถึงเถาหัวลิงต้นหมากลิงแล้วก็ลิงบางตัวเนี่ยก็ขึ้นไปบนต้นหูลิงเนี่ยทำหน้าทำตาเนี่ยหลอกคู่ของมันบางตัวก็จะขึ้นไปไต่ต้นกระไดลิงค่ะขยมเล่นบางก็กระโดดฉวยเอาต้นชมพู่เนี่ยนะคะมาฉีกเล่นตามภาษาของลิงนั่นเองค่ะ บทต่อไปค่ะมาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ธารไหลใสสะอาดมัจฉาชาติดาดนานา หวั่นว่ายกินใครคลาตามกันมาให้เห็นตัว ธารไหลใส สะอาดน้ำรินมา มัจฉาชาตินานาหวั่นว่าย จอกสร่ายกินใครคลาเชยหมู่ ตามคู่มาคล้ายๆผุดให้เห็นตัว เรามาดูคำในบทนี้กันเลยค่ะ มัจฉาชาติหมายถึงหมู่ปลาค่ะ ใครคำนี้หมายถึงตะไคร่น้ำค่ะ หวั่นว่ายนะคะก็เป็นรูปโทโทษของคำว่าว่ายค่ะหมายถึงการว่ายไปมาค่ะ จอกสร่ายนะคะหมายถึง ชื่อไม้น้ำชนิดหนึ่งค่ะไม่มีลำต้นค่ะ และคำว่าคล้ายๆหมายถึงเคลื่อนไหวไปมาค่ะ เรามาถอดคำประพันธ์บทนี้กันเลยค่ะก็หมายถึงน้ำในลำธารเนี่ยใสสะอาดไหลรินมาค่ะหมูปลานานาชนิดก็ต่างว่ายเข้าหากันไปมากินจอกสาหร่ายและตะไคร่น้ำค่ะโดยว่ายตามกันมาเป็นคู่ๆแล้วก็ผุดให้เห็นตัวด้วยค่ะ
จบลงแล้วนะคะกับการเรียนวรรณคดีเรื่อง กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงค่ะนักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนแล้วก็ฝึกฝนการอ่านอยู่สม่ำเสมอนะคะและเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ